แม่ขาหนูเจ็บคอหนูต้องกินตัวช่วยของหนูแล้วค่ะ นี่เลยยูจิก้าไอวีซีรัปเอาอันขวดหรือเอาอันซองดีคะ
แบบไหนดีลูก
เอาแบบซองดีกว่าค่ะ
เขาทำดีเนาะลูกเนาะ
ใช่เพราะพกไปไหนก็ได้ นี่ค่ะ
ยูจิก้าไอวี่ไซรัป ยาน้ำแก้ไอสารสกัดจากใบไอวี่ อ่อนโยนและปลอดภัยสำหรับลูกและทุกคนในครอบครัว สำหรับเด็กเล็กอย่างน้องมาดีอายุ
ขอบคุณค่ะ
สองถึงห้า ปี ทานวันละหนึ่งซอง ครั้งละครึ่งซอง สองจุดห้า มิลลิลิตรค่ะ
เป็นไงบ้างลูกรสชาติ
รสเหมือนน้ำผึ้งจริงๆ น้ำผสมน้ำผึ้ง
ไม่เหมือนยาเลยใช่ไหมลูก
ไม่เหมือนสักนิดเลย
อร่อยไหมคะ
อยากกินอีกอะ
นี่เด็กๆคนอื่นก็
กินตัวนี้ได้เลย ตอนนี้ดีขึ้นไม่ไอร้องเพลงได้แล้วค่ะ